สวัสดีครับผม ผมเพชรพารวยสวัสดีพี่น้องสู้ผู้สุขคนครับผม มาแล้วพี่น้องเลขวิ่งเงินล้านล่างอย่างเดียวเนาะพี่น้องเนาะ เลขวิ่งเงินล้านล่างอย่างเดียว สิบหกตุลาสองห้าหกแปดเด้อพี่น้องเด้อ งวดวันที่หนึ่งตุลานั่น บ่เข้าดอกพี่น้องหลุด หลุดเด้อพี่น้องหลุดหลุดบ่เข้าบ่เข้า มีหลักฐานของเก่าให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อบ่เข้าก็บอกว่าบ่เข้า หลุดก็คือหลุด ให้หนึ่งเจ็ด ออกเจ็ดเจ็ดพี่น้อง เนาะ เลขที่เพิ่นให้มากก็เลย เบิ่งเนี่ยพี่น้อง ให้วิ่งหนึ่งกับสี่บ่มีจักโตเลย เน้นสี่กะบ่มี เมื่อในจับคู่ให้หนึ่งเจ็ดไปออกเจ็ดเจ็ดเลขจังใดจะเป็นจังซั่น เลขเป่าเลขเบิ้ล ดีอยู่เลขบนบ่ออกเจ็ดเจ็ดน้ำกัน ยังออกเจ็ดแปดอยู่เนาะพี่น้องเนาะยังขึ้นเต้นยังขึ้นแต้มหนึ่งอยู่ <coughs> ยังขึ้นแต้มหนึ่งอยู่ ใครอยู่บ่เป็นเจ็ดเจ็ดน้ำกันทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะ เลขล่างมันออกเจ็ดเจ็ดของเพื่อนให้หนึ่งเจ็ดมานี่เลขออกเจ็ดเจ็ด เลขบนก็ยังมาเจ็ดแปดอีก น่าจะออกตัวเดียวกันมันแล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะมันจะง่าย ก็ต้องมีแปด บนก็เจ็ดเจ็ดล่างก็เจ็ดเจ็ดจังสี่ อ่ะบ่เข้าพี่น้องแก้มือใหม่แก้มือใหม่ เลขวิ่งเงินล้านหลุด พี่น้องบ่มักเข้ากับเบิ่งไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สิบหกตุลาเลขวิ่งเงินล้าน ห้า ห้ากับสอง เน้นที่สอง เน้นสองนะพี่น้องเอ้ย พี่น้องมักบ่ มักน้ำเพิ่นบ่ตรงเลขในใจบ่ สอง ห้าสาม อืม
พี่ปีใหม่มาต้มมาม่าให้หน่อย
อืม ห้าแปดห้าสาม
พี่ปีใหม่ พี่ปีใหม่ มาต้มมาม่าเกาหลีให้หน่อย เร็วเดี๋ยวให้เพื่อนหนูทาน
มักบ่พี่น้อง ตรงเลขในใจบ่
พี่ใหม่จะไปเที่ยวที่น้ำสกุลไหม
สองสาม สองแปดเลขสองแปดนี่บ่เห็นมาโดนแล้วเนาะพี่น้อง อ๋อเพิ่นให้มาสี่เฮาก็เอาตามนี้นะพี่น้องเด้อ เลขสองสาม เลขพี่เลขน้อง บางหนึ่งหันกับเจ็ดกับแปดกับเลขพี่เลขน้อง พี่น้องมักบ่น้ำเพิ่นบ่ เน้นสองตัววงกลมตัวเน้นนะพี่น้องได้ติดหานี่เป็นตัวกันเป็นตัวร่อง พี่น้องมักบ่ถ้ามักจะได้ชอบจะได้เฮาก็หาลอตเตอรี่กัน บ่มักเฮาก็ผ่านเนาะพี่น้อง วิ่งล่างอย่างเดียวนะพี่น้องเด้อห้ากับสองเพิ่นเน้นสอง ห้านี่เป็นตัวร่อง ห้าสามห้าแปดนี่เป็นตัวร่อง ตัวเน้นนี่ก็คือ สองสามแล้วก็สองแปด ก็อย่าลืมกลับตัวนั้นไม่ได้พี่น้องเด้อเพิ่นบ่ได้ปักหลักเด้อล่างอย่างเดียวนี่คือบ่ได้ปักหลักกะไปกลับน้ำเหล็กจับคู่นี่ อ่ะพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา มักชอบตัวใดก็หาลอตเตอรี่กันบ่มักเฮาก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่างวดที่แล้วก็หลุดก็มีหลักฐาน ของเก่าให้เบิ่งอยู่ ก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ เลขวิ่งเงินล้านนี่ สิบ่ใครมานํกันเด้อพี่น้องน้อยนักน้อยหนาสิมานํกันเด้อ ปีหนึ่งสิมานํกันแค่งวดเดียวเด้อพี่น้องเด้อ บ่เกินงวดหนึ่ง นอกนั้นก็มิดจัดบ่กี่บ่มานํกัน ถ้าพี่น้องเฮามักหาสองสองหาเนี่ยก็ เบาๆเนาะพี่น้องเนาะก็อย่าหนัก เพราะว่านี่เลขวิ่งเงินล้านนี่ขี่บ่เคยมานํกันเลยเลขวิ่งนะ เลขวิ่งขี่บ่เคยมานํกันเลยขอย้ำเลย เนาะพี่น้องเนาะ ก็เบิ่งถ้าเพิ่นจับคู่ให้เห็นบ่ หาสามแล้วก็ยังมาหาแปดบ่มีหาเพิ่นบ่มีหาสองเด้ เพราะว่าเลขเพิ่นมันมานํกันยาก เนาะพี่น้องเนาะเอาตามนั่นละ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ เอาสวัสดีครับผม